สบายดี
สบายดี
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน หลังจากที่สาวสุกกลับมาแต่ท่าแขกเนาะพี่น้อง ก็ได้รับของฝากจากพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยแบบหลายกล่องเลยเนาะ <laughs> โตเกียวกับน้องน้อยเนาะเพิ่นเป็นผู้ไปรับมาให้ตอนที่สาวสุกบ่อยู่หั้นน่ะเพิ่นก็พากันไปรับมาแล้วก็รอให้สาวสุกมาแต่ท่าแขกแล้วจึงมาเปิดพร้อมกันเนาะได้หลายกล่องเลยพี่น้องสาวสุกดีใจขนาดเนาะแบบมาฮอดก็ได้เห็นกล่องของฝากแบบเต็มเลย อันทั้งสี่กล่องนี้เป็นกล่องแบบของพ่อแม่พี่น้อง FC แบบ อันแต่ละเจ้าเลยเนาะคนละเจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นของคุณลุงทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นอันอันเพิ่นลองสั่งจาก Lazada เนาะแล้วก็ให้ Lazada น่ะส่งตรงมาบริษัทมีไซแล้วก็บริษัทมีไซก็ส่งต่อมาประเทศลาวเนาะเพิ่นบ่เคยฝากจักเทื่อเพิ่นก็เลยลองอันลองสั่ง Lazada แล้วฝากมาลองเบิ่งเนาะเพิ่นสั่งเป็นพัดลมเนาะพี่น้องแบบเห็นกล่องทางนอกเราก็รู้เลยว่าเป็นพัดลมเนาะ
ฮาตาริ
ฮาตาริรุ่นแบบอย่างดีเลย พัดเดี๋ยวจนปลิวเลยเนาะ <laughs> แฮงคักเนาะเป็นรุ่นอย่างดีเลยแพงเติบได้นี่อยู่ลาวเราก็
แม่นแล้ว
แพงได้เพราะว่าเป็นอันรุ่นอย่างดีเนาะทนทานเลยตัวนี้นะเป็นพัดลมหน่วยใหญ่เลยเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นอีกของพี่อันพี่กิฟจากสกลนครเนาะพี่น้องกล่องนี้เนาะส่วนกล่องนี้ก็เป็นของพี่ FC ใจดีอีกท่านหนึ่งเนาะแล้วอีกกล่องนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่ใจดี FC ทางนครพนมเนาะพี่น้องกล่องนี้เนาะโอ้หลายกล่องเลย <laughs> เดี๋ยวสาวสุกอันแกะกล่องนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพัดลมเดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งเนาะว่าสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องมามาแกะกล่องนี้กันเลย
โอ้หนักเดะนี่
หนักบ่น้องน้อย
หนัก
กล่องนี้ผัดเบาๆได้
เบาๆเนาะเดี๋ยวเฮาขอแกะกล่องนี้ก่อนของพี่กิฟจากจังหวัดสกลนครเนาะอยู่ไกลๆเฮานี่แหละ
อืม สกลนคร
เพิ่นก็ยังบ่ทันเคยฝากดอกอันนี้เพิ่นก็ฝากครั้งแรกคือกันเนาะ
อืม
เพิ่นอันส่งให้อันหยังก็มาฝากให้อยู่บริษัทมีไซเนาะ
แฟลชบ่
เพิ่นส่ง
เคอรี่
โอ้บ่บ่ส่งอันไปรษณีย์
อืม
เพิ่นก็บ่เคยฝากเพิ่นลองส่งมาเนาะส่งไปรษณีย์
ลุ้นๆ
ทำอิฐคนที่เพิ่นบ่เคยส่งเพิ่นก็แบบย้าน ย้านเครื่องเหี่ยเนาะ
แม่น
ย้านบ่ฮอดเราเนาะ
อืม
เพิ่นก็กังวลคือกันเนาะเพิ่นแชตมาถามสาวสุกให้ไปเบิ่งของเนาะว่าของถึงแล้วบ่เนาะสาวสุกก็ให้โตเกียวกับน้องน้อยเนาะไปเบิ่ง <laughs> พอดีจุเพิ่นเห็นเลยจุเพิ่นก็บ่ได้รู้ <laughs> ไปเบิ่งมันเห็น เห็นได้หลายกล่องเลยจุเพิ่นก็รับมาให้เลย
โอ้ แม่เบิ่งนี่แม่
โอ้ อันนี้คือหยังเนาะนี่อ๋อกาแฟ กาแฟสำเร็จรูปเนาะ
อืม
อ่ะเอาไว้พุ่นก่อน
อืม
โอ้ อันนี้คืออันน้ำเต้าหู้ผงที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเคยฝากมาให้เราหลายๆเนาะ
แซ่บเด้อนี่แม่
แซ่บกินแล้วแบบอิ่มข้าวได้
แซ่บ
แม่น
อันนี้คือไมโล
แซ่บ
อันนี้คือเบ้าอ้ายนี่เพิ่นมักเติมพลังเนาะก่อนเฮ็ดเวียกแต่ละมื้อเพิ่นสิดื่มไมโล
แม่นแล้ว
ชงไมโล ส่วนนี้คือโอวัลติน นี่สาวสุขเห็นแล้ว อ๋อ อันนี้นะคือคือเพิ่นว่าอันฝากมาให้แม่หวาเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้
อันเป็นนมนมอันน้ำตาลน้อยหั้นนะเพิ่นว่าเนาะ
น้ำตาลน้อย
ดัชนีเอาน้องน้อยเบิ่ง
อืม
นม
หน่อย
อืมเบิ่งดู
ส่งกิน
เพิ่นให้ส่งกิน
ของผู้เฒ่าเนาะ
เออ
เนสท์เล่
แม่ก็สิได้กินแล้วบัดนี้เนาะอืม
เนสเล่ โอ้อันนี้มีอันนี้อีกพี่น้อง
ดัชนี
เพิ่นแบบห่ออย่างดีเลยเนาะแบบว่า
อิหยัง
มีหยังน้อนี่
ไข่บ่ <laughs> บ่แม่น อ้าว อิหยังคือเป็นกล่องเทียน
โอ้เทียน
อ้า คือคักแท้
งามแท้
อ๋อ
เทียนดอกไม้เนาะ
เทียนหอม
อืม
เบิ่งดูน้อง คือสิหอมมีกลิ่นเด้อนี่ค่ะ
อืม
แบบเวลาอยู่ในห้องแล้วเราไตเนาะ
อืมโรส
อืม
โรสกุหลาบเนาะ อ้า งามอีหลีพี่น้องเบิ่งนี่ เป็นดอกกุหลาบน้อ้ง
โอ ไตกลางคืนหอมๆเลยนี่
งาม แบบไฟดับเนาะ แล้วเราไต้เทียนนะ
เนาะ หอมคักเลยนี่
เบิ่งได้ปะไตก็จะปะโทษทิพย์ได้ไต
เป็นเทียนหอมได้แม่ บ่ อันนี้เป็นเหล็กได้นี่ข้างนอกนี่บ่ไหม้แม่
โอ้เพิ่นมีกระดาษมาให้นำได้มีกระดาษน
บ่ไหม้
เออ
ำ สวัสดีน้องสาวสุขและครอบครัวค่ะ ก่อนอื่น เลยพี่ต้องบอกแม่หวาเลี้ยงลูกได้ดีมากๆค่ะ เก่งและขยันทั้งลูกชายและลูกสาวเพิ่นว่า ตัวพี่เองในฐานะแฟนคลับของน้องๆ ขอแสดงความยินดีที่น้องๆประสบผลสำเร็จในวันนี้และขอเป็นกำลังใจให้น้องๆตลอดไปค่ะ เทียนแม้จะให้แสงสว่างเพียงน้อยนิด แต่ในวันคืนที่มืดมิดแสงสว่างเพียงน้อยนิดกลับมีค่ามหาศาล เอฟ ซี คนเปรียบเหมือนแสงเทียน เทียนหนึ่งหนึ่งเล่มเนาะ จากพี่กิฟต์จากใจพี่กิฟต์โอ้ ขอขอบคุณพี่กิฟต์หลายๆเนาะเพิ่นเขียนแบบว่ามีความหมายดีขนาดเลย
เป็นกลิ่นกุหลาบ แม่น
หอมหอมคักเนาะ
เทียนหอมเวลาไตละหอมเลย
หอม เออเออ
ลองเลยตอนแรก <laughs> ไปก่อน
เอาเอาไว้ก่อน โอ้อันนี้คืออย่างน้อนี่เพิ่นห่ออย่างดีเลยพี่น้องนี่ใส่แล้วก็น้องน้อยมีเฮา
เออพี่พี่เห็นแล้ว
ยังมีแกงกล่องน้อยอีกกล่องหนึ่งทางในน้องน้อย เดี๋ยวเราสิแกะเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะคือหยังเผื่อความแบบบ่ให้แตกเนาะเพิ่น
แพ็คอย่างดีเลย
อืมเพื่อสิฮอดโยนพุ่นโยนพี่แก็บ
หึ โอ้บ่แม่นถ้วยแก้วใส่เทียนบ่
โอ้
แม่นบ่
เออเอาเอาตั้งใส่เทียน
โอ้น่าจะแม่นอันตั้งใส่เทียนเนาะอันนี้เนาะเป็นแก้วนักเด้
อืม แม่นแล้วแม่นแล้ว
อืม
เดี๋ยวมีอีกอันอันหนึ่งเนาะตัวนี้ก็แม่นเนาะแม่นคือกัน อีกอันหนึ่งอ่าไว้เลย นี่กล่องนี้น่าจะพิเศษเลยเนาะกล่องนี้เนาะนี่ เดี๋ยวเราจะมาปาดเลยกล่องน้อยพี่น้อง ปาดเบิ่งก่อน มื้อนี้อากาศบดพี่น้อง
โอ๊ย โอ๊ยปิดปิดสัญญาณเด้อลูกเด้อ
โอ้ตอนนี้ก็ฟ้าฮ้องแล้ว
ปิดระบบสัญญา
อ๋อ อันนี้โอ้
โอ้โฮ
กระดาษ โอ้
เต็มเลย
เป็นเครื่องสำอางพี่น้อง
ยาสีฟันบ่
นี่ ปอหลายเลย
โอ้ย
อันนี้คือหยังน้องน้อยเบิ่งดู
ซื้อเครื่องสำอางให้น้อง
โฟมกันชะ
เอาโตเกียวเบิ่งดู
อืม
โฟมกันชาหน้ากระจ่างใส
โอ้เป็นโฟมกัญชา
เออ เป็นโฟมกันชาได้แม่
เอ
โอ้
โอ้ เพิ่นฝากมาให้แบบครบคนเลยเด้อ
อ
อ้าวแม่นบ่โฟมโฟมล้างหน้าติ
นี่เนาะ
โฟมล้างหน้า
พี่น้องครบคนเลยเนาะเพิ่นฝากมาให้เนาะ
เบิ่ง
โฟมล้างหน้า
อืม อืม
เอาน้องน้อยนี่คือหยังเบิ่งดูอ่ะ
อันนี้คือ อ่า เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ส่วนอันนี้
โอ้
อ๋อ ส่วนอันนี้
L'Oreal เนี่ย
คือกันแดดพี่น้อง เพิ่นฝากกันแดดมาให้สาวซุกนำเนาะ
อืม
<laughs> สงสัยเพิ่นเห็นสาวซุกแบบว่าตากแดดหลายเวลาอันถ่ายคลิปเนาะ เพิ่นว่าใส่หมวกแน่สาวซุก บางเทื่อสาวซุกก็บ่ได้ใส่เนาะ เพิ่นฝากกันแดดมาให้นำหลอดหนึ่งเนาะ รุ่นอย่างดีเลยเนาะ
คือบ่เอามีดปาด
ของอันหยังก่อนนี่ สาวซุกก็อ่านบ่ออก
เป็นภาษาอังกฤษ
เนาะเป็นภาษาอังกฤษเบิดเลย
อืม
แต่ว่า
ข้างๆอันนี้
เห็นเพิ่นเขียนว่า เอส พี เอส เนาะ ห้าสิบบวก เป็นของอิหยังนี่แหละ <laughs> สาวซุกอ่านบ่ได้ ภาษาไทยกับเพิ่นเขียนแต่วิธีใช้
อันนี้มันหยังอันนี้ลูก
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า
อ๋อ ส่วนอันนี้คืออัน
ยาดม
บ่
อืม
L'Oreal บ่น้องน้อยเพิ่นเพิ่นอ่านนี่
เออ
แม่น L'Oreal
อันนี้คืออันแนวทาหน้าพี่น้อง
ตาโป๊ยเซียน
เป็นคล้ายๆแบบว่านั้นเนาะ เซล็อกเซรั่มเนาะ
อันนี้โฟมล้างหน้า
เป็นครีม
ยาดมอันนี้
โฟมล้างหน้า
เป็นครีมเนาะอันนี้เนาะ ครีมทาหน้า อันนี้เด้อคือหยังบ่แม่นกันแดดบ่น้องน้อย
อันนี้กันแดด
โอ้ กันแดด สงสัยเป็นของโตเกียวกับน้องน้อยเนาะ
แล้ว
<laughs> เพิ่นฝากมาให้ครบคนเลยได้นี่นะ
แม่นแล้ว
อันครีมทาหน้ากับเออโฟมโฟมโฟมกับครบคน
โฟม
อันนี้คือหยังน้องน้อย
บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะโฟมอันนี้เนาะเป็นโฟม
โฟมล้างหน้าคือกัน
โอ้ อันนี้ก็โฟมล้างหน้าคือกันเนาะ
กัญชาแม่
แม่น
อืม เอาบ่สุได้ใช้ดอก
อันนี้น้อยนี่คือหยังซะน้องน้อย
มีแต่ตัวดีๆ
วิกบ่
วิกบ่หรือว่าแนว
พิมพ์
อันนั้นเด้
พิมพ์เส
ทาหน้า
ยาดมยาดมแบบ
น้ำ
อ้าว
นา
ตาโป๊ยเซียน
อันนี้คือหยังนี่
โอ้ ยาดมเนาะ พอดีแล้วแม่ดมแล้ว
พิมพ์เสน้ำตาโป๊ยเซียน
เบิ่งแกะ
อันนี้ อ้อ อันดูแลผมเนาะ ป๊านี่น้อยหนึ่งคือแพงแท้นี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพู้น
อืม ป๊า
<laughs> ซองน้อยๆหนึ่ง
อืมแม่กลิ่นแรงเท่าไหร่เบิ่ง
อันนี้เด้คือหยังอันนี้
อืม คักแท้
ใช้ตอนแลงตื่นมาผมยาวเลย
คัก
<laughs> โอ้ พอดีเลยแหละ
อืมแห้งๆเออคักอะ
สาวซุกก็เป็นคนผมเสียเนาะ
อันนี้เราสิกรองขึ้นให้เบิ่งเนาะ
คือเพิ่นน่ะถามสาวซุกว่าอันสาวซุกน่ะเป็นคนผิวหน้าแบบใดเนาะ สาวซุก สาวซุกน่ะเป็นคนผิวหน้าแห้งพี่น้อง แห้งแล้วก็เวลายามหนาวน่ะผิวหน้าแบบจะแตกเนาะ แก้มแดงแตกเลยแหละ <laughs> ผิวหน้าแห้ง โอ้ ร้อนเหือไหลไคย้อยเลยตอนนี้ โอ้ ได้หลายอย่างขนาดเลย
แม่นไง กล่องต่อไปเลยเนาะ
ไปไปก็ต่อกล่องกล่องต่อไปเลยแบบนี้
เอานี่ไว้ก่อน
นะกล่องเอากล่องน้อยๆเลยเด้อ
เอาไว้ใส่หนูนี่เอาเอาลง
นี่ก็เอาลงไปข้างเอาลงไปข้าง
มา
เอาไว้ก่อน
เราจะจัดการกล่องเอาให้น้องน้อยเป็นคนแกะเลยซะกล่องน้อยๆ
อืมอืม
<laughs> น้องน้อยอยู่ไกลเนาะ
สิเป็นหยังเนาะเบาๆแกะออกมาเป็นหมี่เนาะ
อันนี้คือเพิ่นจัดฝากมาให้ครบคนเลยเนาะกล่องนี้เนาะ พี เอฟ ซี ใจดีเพิ่นให้โตเกียวน้องน้อยสาวสุกเนาะเพิ่น
โอ้ เป็นเสื้อผ้า
นี่เป็นเสื้อผ้า
โอ้เป็นส่ง
เสื้อผ้า เสื้อผ้าชุดกีฬาเพิ่นว่า
โอ้สีคักแท้สีโอรส
อืม
อืม
นะจ๊ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นแนะมาให้แบบว่าครบคนเลยได้พี่น้องเอ้ย
มีหลายสีเลย
อ๋อนี่เด้
เออสีดำไหมคะเออ
เป็นส่งสาวสุกกับบ่จื้อเนาะว่าเพิ่นแนะมาให้คือ
อ๋อ
เสื้อกีฬาบ่
ว่าแบบ
แม่น
คนละสองโตเพิ่นแนะมาให้เนาะโตเกียวสองโตน้องน้อยสองโตแล้วก็สาวสุกสองโตเนาะสาวสุกลืมว่าสีใดเป็นสีใดเนาะแล้วจึงสิเข้าไปเบิ่งอีกเพิ่นบอกสีใดเป็นสีใด
โอ้ แล้วก็เงิน
อ๋อนี่เด้
มีเงินพร้อม
เพิ่นฝากเงินอันมาให้จ่ายค่าอันค่ารับของเนาะพี่น้องสาวสุกไปรับของอยู่มีไซเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเพิ่นฝากมาให้
มีเสื้อหลายโตเนาะ
ไซส์ เอส ได้นี่
งามเลย
เสื้อกีฬาเนาะโอ้
โอ้เพิ่นฝากเงินมาให้สามร้อยค่ะไปรับกล่องของพี่น้อง
อืม
โอ้ดีใจขนาดเลย
มีแต่สีงามๆเลย
เอาไว้ก่อนเนาะ
น้องแกะเอาเอาแกะเบิ่งหน่อยจากตัวหนึ่งตัวสีดำ
แค่บาง
ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
เดี๋ยวแกะ
เดี๋ยว
แกะแกะแกะเบิ่งเลยเพิ่นว่าเป็นเสื้ออันของแท้ได้เพิ่น
แกะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง
โอ้คือสิแพง
ว่าที่ว่าเพิ่นเพิ่นเซล
เออของแท้แล้วนี่
เพิ่นเซลหั่นน่ะของแท้เพิ่นเซล
แกะเบิ่งค่ะ
โอ้ตัวนี้สวยสีดำนี่พี่น้องนี่
แกะเบิ่งดู
อ่ามีแต่ตัว
อืม
สวยสวย
งามๆแพ้ดีๆเลย
อ๋อตัวนี้แห้งงามตัวสีกลมแม่ตัวนี้
อืมอืม
ไซส์ เอส ทั้งเบิดได้เพิ่นว่า
ตัวซุกตัวเกีย
ไซส์ เอส
พอดีบ่น้องน้อยไซส์
วลงนี่
เอส
คักเลย
พอดีเลยไซส์
บ่แม่น
คือตัวเกีย
เอส
ของน้องน้อยบ่ตัวนี้เนาะสาวสุกบ่จื้อเนาะ
วเลย มีแต่ตัวงามๆดีๆ
อืมพี่น้องงาม
งามเนาะ
งามเนาะ
งาม
เป็นแบบไซส์พอดีเขาใส่เลยไซส์
เออ
ไซส์ เอสนี่
ไซส์ เอส
พอดีเลย
แบบบ่ใหญ่แม่ตัวนี้ก็งามเอาไป
เป็นงานป้าย
เออเอองามงามพอดีตัวซุกตัวเกียว
เบิ่งเด้อ
งานป้ายของสปอร์ตได้
ตัวน้อง เออ
อืม
โอ้ Made in Thailand เพิ่นเขียน
โอ้เนื้อก็ดีได้นี่เนื้อดี
เออ
แพดี
งาม
โอ้แพ้ดีก็ดีแต่แพ้เลยบริรุ่มบริพุยได้ไหนของดีๆ
แพดีของแท้เพิ่นว่า อืมงามพี่น้อง
ตาสวย
เลย
น้องน้อยของน้องน้อยบ่จักตัวนี้เนาะอันเพิ่นเพิ่นแบบอันเพิ่นแนะให้แล้วว่าสีใดเหมาะเหมาะกับ
ขนาดเลย
คือได้นี่เออเออ
คนใดเนาะสาวสุกเพิ่นลืม
งามเลยนี่
แบบหลายโตจื้อบ่ได้
งามงามเดี๋ยวเบิ่งส่งก่อนเนาะ
งาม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 เออ
สีแดงก็งามอ๋อพี่น้องนี่เด้
อ่ามีแต่ตัวงามๆแพ้ดีๆเลย
สีเหลืองอีกมีสีเหลืองอีก
เออ
สีเหลืองแห่งจวดจ๊าดแนมแต่ไกลก็เห็นรถ
สีเหลือง สีเหลืองนี่ใส่แล้วครับผิวได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ผิวขาว
เห็นเสื้อ เห็นเสื้อก่อนค่น
นี เป็นส่งเนาะพี่น้องนี่ส่งกีฬา
โอ้เป็นทรงกีฬานี่อันนี้เป็นสีเหลืองงามเนาะสีเหลืองกันเนาะ
งาม งามผู้สีเลย
โอ้ลูกชุบใส่ขึ้นแต่แต่เรือแก้ม
งาม คือบ่แม่
เออคือนะ
เขียวเออ
นี่เพิ่นให้คนละสองโตเนาะเสื้อกีฬาเนาะ
งามสุดๆเลย
นี่สีแดงเดี๋ยวแล้วเราจึงกัน <laughs> แบ่งกัน
อืม
โอ้ถูกใจขนาดเลยแพดีน้องน้อยเพิ่นก็มักใส่อยู่แล้วจำพวกแบบว่าเสื้อกีฬาเนาะ
แม่นแล้ว กล่องต่อไปเลย
แบบ แม่นต่อกล่องต่อไปเลย
เอานี่ลงก่อน
เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน
มามาไว้ที่กัน
กล่องนี้นักเลยพี่น้อง
โอ้หนักเนาะกล่องนี้เนาะ
นักแพงกล่องนี้
ให้ตัวเกียวขึ้นแกะเลยไปจ้ะ
อ๋อ คือได้ยินเสียงคล
ให้โตเกียวแกะเลย
แกะเลยลูก
วงคลวงอยู่
แกะเลย
แกะรถ
โตเกียวแกะเลย
แน่นแน่นหนาขนาดหนาอีหลีตัวนี้
ป้อเพิ่นแพ็คแบบว่า
จะสิแม่นหยัง
ใส่สก๊อตไลท์เลย
กล่องนี้จาก พี เอฟ ซี นครพนมเนาะ
แม่ฮ้อนขนาดพี่น้องมื้อนี้นะ
ดังครึ่งบาทหนึ่งเลย
เบิ่งส่งกันเนาะส่งนี่สีนี้สาวสุกมักได้นี่นะ
สีชมพู
สีสีลูกซุกคือเลยเลยเสื้อสีเหลืองกับ
อืมงาม
เออ
ส่ง
เนาะ
งามได้หาสี
ช้างเม็ดคักเออ
เอาส่งมีจักโต
มีสองโตส่งโตโอ้คักๆพี่น้องสาวสุกมักใส่อยู่ในส่งแบบนี้นะ
แน่นหนาค่ะขนาด อืมหนาว่ายังอีกหลายชั้นเลยนี่
เออเผื่อยานมันแตกเลย
ว้าวโอ้ปาติโท
แตกก็ได้
เป็นอะไรเอ่ยปอ
ปลา เต็มเลย
อู้มีแต่ของอร่อย
เอาเอาจุกไปจุกไป
ปอพี่น้อง
แม่เบิ่งเลยนี่แม่
ปลา
อือฮึ
ฉันคือมันหลายอ้าว
อัน
พี่น้อง
มีปอก ปอกอัน
ปอคอมาวะเรือปอ
เข้ามาเข้า
ปอกคอ
คอแบะ
แบะ
งัวตัวนี้บ่แบะหรือว่าเออแบะแบะของแบะของแพะเพราะว่า
ปอคอแบะ เป็นสีแดงคักแท้
แม่จับมือแม่
โอ้ปรับได้อยู่บ่
หลายเลยป้าเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปคลวงคลวงเอียงอ่อน
อืม คักขนาดเลยนี่
เนี่ยนี่มีอีกเอาแม่อันใหญ่ก็มี
อืม งัวงัวตัวนี้งัวตัวนี้แบะ
พี่น้อง
ตัวนี้แพะ
โอ้
อันนี้งัว
แม่
แขนกระดิ่งงัวนี่ค่ะ
มีอันนี้พร้อม
แม่งัวเฮากับบ่มีกระดิ่งแม่นบ่
นี่
บ่ได้มี
อันนี้
มาเป็นแบบนี้เลยแม่
เออ
อ่าพอดีเลย
อ่ะ
เวลาเฮาไปหางัวเฮาก็ได้ฟังเสียง
อีหยังอันนี้แม่
กระลิ่งก็ลงงัว
กระดิ่ง ตัวนี้ก็ลงงัวซะบ่ควายติตัวแม่
พอดี เออ
ป้าใหญ่แท้
แขนตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้ตัวนี้
ก็ได้แขนตัวนี้นะ
แบ้ตัวนี้อันนั้นยันเป็นหมาตัวแดงอะนะ
เออ
แม่สิบ่มาสิบ่นี่
แบ้ตัวนั้นเลย
แบ้บ่ตัวนี้
อันนี้งัวเหรอ
บ่แม่หรือว่างัววะตัวนี้เนาะอันนี้ของแบ้บ่ซะ
มีอันนี้เหรอ
โอ้แบ้อันนี้นะแพะแพะ
เออแบะแบะ
โนฮะอหย่าง
ใช่แพะอันนี้พี่น้องอันนี้งัว
อันนี้ดิ
อันนี้ก็
งัว
แบ้แพะแพะ
โอ้
เวลาเฮาเวลางัวเฮาไปเฮาไปหาเนาะเวลาบ่เห็นเพิ่นก็สิส่งเสียงอันนี้เด้
อืม
ถ้ามันอย่างรู้อันนี้นะ
ขนม
โอ้
สาหร่าย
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 เออเออ
โอ้แซ่บเด้อสาหร่ายแบบนี้นะ
หลายเลย
ป๊อ
หลายเลย
หลายพี่น้องเต็มเลยมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยอ่าแม่มีเสือกอันนี้นะแม่
มีหลายอีก อืม
เสือ
เสือกงัว
อืม
คองัว
ของงัวมัดงัว
อืม
โอ้เพิ่นฮู้ใจขนาดเลยเนาะ
อันนี้อีหยังจ้ะนี่
เราต้องการอยู่
บ่ฮู้
อันนี้คือเกลือแม่นบ่
โอ
โอ้เป็นเกลือไอโอดีนเกลือแบบว่ากินแล้วแบบบำรุงร่างกายนะแม่
้ กะโหลกงัวกะโหลกควาย
กะโหลงควาย
อันนี้ไม้ถูพื้นเนาะเป็นอัน
เออ นั่น
ผ้าถูพื้น
กะโหลงงัวซะบ่นี่แม่กะโหลงควายบ่
ตัวนั้นของหมาเลยสีแดง
อ้าวแม่นบ่
อืม หนักนักเนาะ
เออเนาะ
อืม ลงงัวตัวนั้น
ของหมาเนาะของน้องหมาพี่น้องอันนี้
เราต้องไปจับซะแล้ว
นี่เฮาสิจับใส่โบโบโซนนี่
ป้าหลายอันขนาดแม่อันถูพื้นนี่
อืมอืมอืม
โอ้สามารถปรับระดับได้เลยนี่นี่นี่ฟองใส่แล้วก็แบบนี้
ไว้ถูพื้นเออ
คักขนาด ก็นุ่มๆอืม
นวมนวมเนาะ
อ่า
ไว้ถูพื้นเด้เออ
ถูพื้น
นุ่มคักแท้
คือผมเลยเนาะฝนตก
เอ้าพี่น้องฝนก็สิตกแล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ทุกเทล้อปบเข้าตารางพู้นแล้วนี่น่ะ
คือสิยังบ่ทันตกแฮงดอก
ฝนกำลังสิตก
ป้ออีหยังนี่แมสแมส
อืม
แมสสองกล่องเลย
มีหลายขนาดอืมน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะเป็นห่อเลยเป็นซองมานี่
อืม
อืม
อืมคือสิหอมคักเนาะ
คักแท้ อืมเป็นซองเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมี่น้ำตกโอ้สาวสุกสิลองต้มซีเมืองเนาะนี่คือสิเป็นตาแซ่บแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
น้ำตาลมะพร้าวเออไม้ถูพื้นนี่แม่
อืม
ไม่ถูพื้น
อืมอืมอืมโอ้อืม
เดปรับออกได้ ปรับเข้าได้
อ๋อมีแมสอีกพี่น้องแมสอีกอันนี้คือคืออย่างน้อย
ไฟไฟโซลาร์เซลล์
อ่าพี่น้องอันนี้งัวอีกบ่นี่นะ <laughs> คือเยอะแยะแท้
มีไฟฉาย <laughs> มีไฟฉายอีก
เพิ่นให้ใส่
แม่โคม
อืม
แม่
งัวเฮามีงัวใหญ่สองโตงัวน้อยสองโตเนาะ
<laughs> อีหยังอะหนุ่ม ไฟ
ป้า
เออไฟไฟโซลาร์เซลล์บ่
คักแท้แม่น
แม่นบ่ไผโซลาร์เซลล์
บ่สากเอา
โอ้ไฟสากเหรอ
เออ อืม
โอ้ดีเลยเวลาเราถ่ายคลิปกลางคืนเนาะ
แม่น
เฮาไต่ไปโอ้เพิ่นฮู้เด้อ
ยอด
โอ้อันนี้คือเป็นอันว่านหางแข้พี่น้องทาหน้าทาหน้าแบบบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื้นเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
อันนี้ก็แม่นคือกันเนาะนี่
โอ้ตัวนี้เป็นอันของ
น้ำยา
ของมะเขือเทศ
ว้าน้ำยาแอลกอฮอล์พี่น้องไว้ฉีดเนาะไว้ล้างมือตัวนี้
อ๋อพอดีเลย
กล่องใหญ่ขนาดเลย
แพงแค่ไหนฮะราคาแพงนะพี่น้องเนาะ
อืม
เวลาเฮาใช้เฮามีแต่ซื้อกล่องน้อยๆมาใช้เนาะนี่กล่องใหญ่เลย
อืม โคม
อืมอืมโคมมันโคมมันอืม
โคมน้ำลิ้นจี่ป่ะ น้ำลิ้นจี่น้ำมะเกี้ยง
ใช่ อ่าน้ำมะเกียงน้ำลิ้นจี่
อืม ฮะ
เอามีหัว
ฮะ
แต่แซ่บเนาะ
นี่นะเห็นเออเห็นแล้วอีพี่ว่ามีโคมสองอันได้โอ้นี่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 
เออ พอดีว่ายังกัดกบกัดเขียดฝนสิตกนี่แล้ว
อันนี้คือเป็นนั้นใส่สว่านอหย่างจักอย่างเนาะนี่เนาะเล็กใส่
แล้ว
ไป
สว่าน
ไป
อ๋อพี่น้องลมมาแล้ว
แอลมอน โอ้ยเอาจะได้เข้ากันแล้วมาเนี่ย
ลงมาแล้ว
อันนี้เป็นเป็นน้ำมันรำข้าวเนาะกับอันน้ำมันอันดอกทานตะเวนเนาะ
ตอนนั้นฉันแล้ว
อืม
ทานตะวันดอกตะวันอ่าน้ำมันแบบอย่างดีเลยไว้เฮ็ดกิน
อืม
ไปแล้ว
น้ำมันเฮาก็เบิดพอดี
อืม
หัวสว่านโน
<laughs> บ่มีน้ำมันโอ้เบิดแล้วพี่น้องกล่องนี้เนาะพอเดี๋ยวเฮาสิสิได้หนีฝนก่อนแล้วบัดนี้เนาะ
อืมจะหนีฝนก็อืม
หอบเข่าก่อน
เอาเก็บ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 ใส่แก๊สไว้ก่อนเนาะ
อ่ะ จบเก็บอยู่นี่บ่แล้วค่ะจบไปตลาดเลย
บ่คิดว่าฝนสิตกเนาะพี่น้อง
ตก เออฝนสิตกโอ้ยแกะเครื่องก็บ่แล้ว
แกะเครื่องเกือบหมดแล้วซ้ำนี้เนาะ
เออ เออ
เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ <laughs> หลาย
หลายขนาดเลย
หามขึ้นเนาะ
ขนาดเลยเยอะแยะเลยเห็นว่ากล่องน้อยๆ แบบนี้นะอัดแน่นมาด้วยแบบเครื่องแบบโอ้คุณภาพดีทั้งนั้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวบ้านนี้สาวสุกาสิแกะพัดลมนะพี่น้อง นี่โอ้เป็นพัดลมแบบหน่วยใหญ่เลยนะนี่สาวสุกก็ยังพอได้อันเห็นเนาะ
กรอบพอขนาด
มาเบิ่งพร้อมกันเลยพี่น้อง
หอมครับเอาไว้
โอ้น้องน้อยเพิ่นซิมเลยได้ขนมสาหร่ายแซ่บบ่น้องน้อย
แซ่บ
บอกพี่น้อง เอฟ ซี นะแซ่บบ่
แซ่บหลายเลย
อืม
รส
ข้าวแก่น้อย
รสนี่แซ่บเนาะ
ครับ อืม
สาหร่าย
สีเขียวกับสีแดงตัวไหนแซ่บ
แซ่บทั้งสอง
บ่
แซ่บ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 เท่ากันเลยนะ
เอ้ามีดเท่าไปใส่แล้วเนาะ
กรอบใช่ปะ
ใช้ชามิดค่ะ
เดี๋ยวออกมามาเลยโอ้นี่นะพี่น้องเพิ่นเอามาให้ประกอบเองเนาะ
เออ
ปอหน้าใหญ่เลยแม่
อืม
พัดนี่เย็นเป็นสิบคนเลยได้นี่นะ
ใหญ่ค่ะ
หาใหญ่เลย
ปอหน้าใหญ่เนาะให้ประกอบเองเดี๋ยวสิให้เบาอายเพิ่นและลงมือประกอบเนาะแล้วก็โอ้เป็นอันใหญ่เลยอืมพี่น้องนี่
อืม
เป็นพัดลมไม่ว่าตั้งนี่แหละเนาะนี่
เออพัดลมตั้งใหญ่
ใหญ่ดีเนาะ
เป็นพัดลมตั้งเนาะ
เบิ่งสิน้อยๆใหญ่ใหญ่
ก็ใหญ่เนาะใหญ่สูงเนาะอันนี้ก็เป็นตีนพัดลมอันนี้พี่น้องนี่บ่ฮู้ว่าเบาอายเพิ่นสิประกอบเป็นอยู่บ่เนาะเดี๋ยวแล้วสิให้เบาอายลองประกอบเบิ่งเนาะพี่น้อง
ใหญ่ เบิ่งน้ำโฮกแล้วนี่
น่าน่าสิมีแผ่นที่ว่าอันนั้นอยู่เนาะแผ่นที่ว่าแนะนำการใช้อยู่เนาะวิธีใช้อยู่ป้าพอดีเลยนะแม่เนาะตอนนี้ก็หน้าฮ้อนพี่น้อง
อืม อืม อืม
ฮ้อนฮ้อนกลางคืนมากันเนาะพอดีเลยได้พัดลมพัดทำไมเนาะ
พอดี เออ
ฮาตาลินี่เพิ่นว่าพัดแล้วแบบแห้งเย็นแล้วก็ทนทานเห็นเพิ่นโฆษณาหั่นน่ะพัดจนปิว
อืม
อ๋อคักขนาดพี่น้องนี่หน้าใหญ่เลยหนักเติบเนาะกล่องเพิ่นก็ใหญ่ๆ
แดง เป็นบริวารแห้ง
เพิ่นเพิ่นลองสั่งจาก Lazada แล้วเพิ่นฝากมาก็ฮอดอีหลีเนาะพี่น้องแล้วก็มาเก็บเงินปลายทางอยู่อั่น
เฮ็ดประวานแห้งบ่
บริษัทมีไซแก๊งแฮดเนาะเพิ่นมาเก็บเงินปลายทางทีเดียวเลยเพิ่นก็จ่ายค่าฝากให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะคุณลุงเพิ่นก็ใจดีขนาดเลยพี่น้อง
เที่ยวหวาน มาพี่ลูก แหงมานี่เอาอันปอกคอมาหนูอ่ะ
เนี่ย
ลองใส่เบิ่งบ่ใส่ให้นางโซนบ่
ใช่ มาพี่ลูกยังมายังมาลูก
ใส่ปลอกคอให้นางโซน
เบิ่งเบิ่งใส่อันนี้ให้ความความสวยดู
แล่นบนมือแล้ว
โซนมาพี่
มาพี่ลูก
มันย้านเด้
มันย้านมันเคยใช่
เพื่อความเพื่อความปังเลยลูกเอ้ย
บ่เคยใส่
ถ้ามา
ใส่
มาเกิดมาใหม่ก็ถึงใช่
ใส่ให้พี่น้อง เอฟ
มันบอกมันบ่ใช่บ่ใช่
ซีเบิ่งดูใส่บ่ บ่ใส่ย้าน
ต้องมีคนจับเรามาลงมามาจับมานี่ลูกมานี่โอ้
มาเกิดมาใหม่มาใหม่น่ะใส่ให้มันลึกเนาะ
ใส่ปลอกคอให้นางโซนลงเบิ่งก่อน
ย
โอ้ย
โอ้พี่น้องเครื่องหลายขนาดเลยสุดยอดเลยซีมมาขนมสาหร่ายก่อน
เอาเอาเอาจุอันนั้นไหลอันเมิดมาเลย
<laughs> แม่เพิ่นย้าน
แม่แห่งย้าน ย้านได้แม่กระดังกระเรื่อง
เดี๋ยวจังหน่อยจังซิม
คือใหญ่เลยนะวะ
ปั๊บได้บ่ เอามีบ่อนปั๊บอยู่นี่อันนี้ค่ะได้บ่ฮู้นะ
สุดตัวนี้
สุดเท่านี้
พอแห้งหวย
แม่นบ่ปลอกคอมา
อืมสุดแล้ว
สุดแล้ว
ยัดยัดคอ
อ่าคือปลอกคอใหญ่แท้
ยัดคอแบอยู่มันใหญ่คอแบใหญ่
โอ้เนาะ
เดี๋ยววันนี้บทปั๊บมันมีอะไรอยู่นี่
มีแล้วเฮาเฮาเจาะเอาบ่
อืมเขาใส่นั่น
นะลองใส่เบิ่ง
รีวิวก็
<laughs> โซนโซบอกคอดู โอ้นางโซนบายบายบัดนี้เอาเล่นเล่น
แล่นบัดนี้แล่นเลยแล่นแล่นโอ้ย
โอ้ อ๋อพี่น้องตอนนี้ก็ล่มมาแล้วเนาะ
ลงมาได้
เดี๋ยวเฮาก็สิได้อั่นจบคลิปแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> ลมแฮงพายุสิเข้าเพิ่นว่าเนาะแม่นบ่น้องน้อยมื้ออื่นบ่
แล่นแล้ว
มื้ออื่นเนาะพายุสิเข้ามื้อนี้อ่า บ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เข้าแต่ว่ามืดมาแล้วลมแฮงแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ได้เครื่องหลายเลยพี่น้องแบบได้ทั้งส่งเสื้อได้ทั้งแบบเครื่องสำอางได้ทั้งของกินของอยู่ ดีใจขนาดคุ้มดนเลยเลยเนี่ยเนาะ เฮาก็บ่ได้สู้ซื้อเลยแหละ
โอ้ยเอาอ่ะจบ
โอ๊ยลมแฮงพี่น้อง
จบจบจะทำ
ตอนนี้ก็ฟ้ามืดลมแฮงแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ได้จบคลิปแล้วเนาะ สาวสุขและครอบครัวก็ดีใจหลายๆเนาะที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นฝากของกินของใช้มาให้เนาะพี่น้องให้ครอบครัวสาวลาวเซโน <laughs> ขอให้เพิ่นและครอบครัวเพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขอให้ประสบผลสำเร็จปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการขอให้เพิ่นและครอบครัวเพิ่นร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อ
แม่ก็ ขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณภาษาไทยขอขอบใจภาษาลาว เอฟ ซี ทั้งสี่ท่านนี่ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อให้ปราศจากจากโรคจากภัยเด้อ ให้มีความสุขหลายๆ
เงินไหล
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อ เอฟ ซี ทั้งสี่ท่านนี่เด้ออายุมั่นขวัญยืน
เงินไหลกองทองไหลมาเข้ากระเป๋าแน่นอ้างเด้อเนาะเพิ่นให้เฮาหลายเท่าใดขอให้กลับไปหาเพิ่นหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้อง
น้องโตเกียวก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อกินอย่าบกจกอย่าลงเด้อพี่น้องขอให้ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
นอน นอนตื่นได้เงินพัน นอนฝันได้เงินหมื่น เอ้ย นอนเว็นได้เงินพัน นอนฝันได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโคตร กินบ่กินอย่าได้บก จกอย่าได้ลง ทองเต็มถุงเงินเต็มไถ่เด้อ
ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
สาธุ
โอ้เพิ่นใจดีขนาดสาวสุขแบบซาบซึ้งในน้ำใจเพิ่นหลายเนาะพี่น้องที่เพิ่นฮักแพงและเมตตาครอบครัวเราเนาะ
แล้ว
แบบเพิ่นฝากมาให้เพิ่นก็ได้จ่ายค่าฝากค่าหยังแบบปลายทางให้พร้อมเนาะโอ้เพิ่นแบบว่า ใจดีขนาดเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty แหน่เด้อและขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นบ่ข้ามโฆษณาช่องสาวสุขนำเด้อเพื่อให้สาวสุขมีรายได้เนาะสบายด
ขอบคุณมากๆ
สบายด
ี
สบายดี
ี
บาย